on, right then. What? O, o U D T. What do you mean O U D T? I'm doubting Thomas. <laughs> uh, did we get the car in? Because everyone's watching the start yeah. of the video. Uh -huh. And they're all going, do "Not getting it in. They're not getting it in." We have to make a couple of alterations to the plumbing. Uh huh. <laughs> นี่จ้าแต่ว่าพ่อใหญ่ว่าสิครับมาให้มันเทียบนี่ทางนี้จังน้อยว่าสันว่าจ้ามันไอ้ตาได้มีทางยางมีทางนั่นว่าสันว่าฝีมืออยู่จ้าฝีมือครับรถอยู่ไม่เสียแรงที่ขับมาตั้งแต่อายุ17ปี You said that h e light switch you going to move or you going to fix Okay. Okay. โอเครถไซเรียบร้อยกระสีง่ายต้นใหม่แนมนิดนึงเพื่อจะไปเล่นหันตาด้วยน้ำง่ายง่ายง่ายสายยางเรือเรือปลายหลจ้ะเรือปลายหลน้ำเห็ดมาที่นี้มีอ่าที่อัพเอถามมาว่าอัพเดต วาเรื่องรถให้แปลคีน้ำใดแต่ว่าใหให้แปลขับขับพอเปลี่ยนจบโอ,โอเคค่ะคจะได้ที่แล้วค่ะจะได้ที่แล้วพอได้มานบังร่มเงี้ยฝนตกมาห้านี้ละจ้ะโอเค คนหนึ่งว่ามันสิภาพไปทางไหนโอโอเคค่ะเข้าที่เรียบร้อยค่ะ่ประมาณนี้เลย Laga. Yeah. Salance. Yeah. Can you see me? Yeah. Yeah. Uh Salance. If if you are leaving your car uh-huh in a place uh-huh for several weeks. Yeah. Right. Leaving it in gear. Mhm. Mm Chocky wheels. Mhm. Mm Do not park it with the handbrake on. Uh-huh. Do you know why? Why? Humidity, anyway. The handbrake might get stuck. Uh -huh. Better to be stuck off than stuck on. Okay. Engage hmm. so <laughs> gear. Engage first gear. Release the clutch. Uh -huh. Release the handbrake. Uh -huh. Chop your wheels. <laughs> now, everyone that says it wasn't getting the car in needs to put in the comments. โอเคค่ะมาดูความเสียหายนิดนึงนิดนึงคือนี่จ้ะแสดงว่าข้าเจ้าเหตย้ายอทียูก้อนน่ะเท่ขอนกรีตน่ะเท่เท่บดีนะจ๊ะเนาะอันอันอันนี้อาสั้นนี่อาซีดีนะจ๊ะอาซีนาแต่ว่ามงนี่นะมองดูจ้ะบางนิดเดียวเองค่ะนี่มุ้งแป๋วเซเดเฮดเฮียนใส่มุ้งแป๋วเซเดลู่ณตอนนี้คือแตกแล้วแลมุ้งแป๋วเซเดลู่ว่าต้องแบบว่าทุบออกแล้วกันเท่ขอนกรีตไหมที่แบบดี Now we know she's not doing good well, when you know we know build a house. We go to, yeah. That bit is, this bit is. Uh -huh. Can I just say, I didn't say it wouldn't break any concrete. Mm -hmm. Now, let me just explain. Up a bit. Let me just explain. You know what I say to you? I yeah, say to Sisipi. Yeah. Let me just explain one thing. Right. That post. Uh huh. I'm not even see. Is the same length as the car? Mm-hmm. Yeah. อ o อเ a t อนี uh ่จ้ะเก้าห้เบิ้งเราให้สังเกตเบิ้งนี่ค่ะเสามงนันก็คือเสามงนีทั้งนี้คือสุดเอ่ดแฮงงอนเวดเดะกดแล้วก็เสามงนี้จ้ะนี่ความยาวของรถก็คือเกือบเกือบเท่าเสาเลยแต่นัว่ารับเก่งเติบ Uh, someone, we should have actually put set the camera up there because it was quite entertaining and you might need to put the tap back on to turn the water on and uh -huh. um, someone was a little bit panicked we, we as i said we should have left the camera running uh, are you sure that that's an not thing to do that so turn the light on there off oh, yes yeah เตบ o try and not come with the uh ่อโอะ่ะน uh. uh, ี่แหะค่ะเขาเราจะที่นี่พ่อใยญ่กับเพ่อใยญ่กับยายเนีนิดนึงเลรวจ้ะคือขนนี่จ้ะต้นไม้ที่ยู่ไกลๆนี่กอกน้ำก็ยืนนี่นะจ้ะเนาะนี่เอามาไว้นี่จ้ะเห็นบอก้วก็ต้นไม้ก็ยืนี่แล้วที่นี่อัปเดตนิดนึงนี่จ้ะบักอือ บักทัวกําลังเกิดจ้านี่ทัวถัทัวกําลังเกิดนะแล้วก็บรรึบังดูจางงามคักบอนี่ฟักทองบรรึหรือว่าฟักทองกันเดียวกันนะจ๊ะเนาะนี่ประมาณนี้เลยแล้วก็ทั้งทัวทั้งฟักทองผักอีเลิศหรือว่าผักนางเลิศแล้วก็ภูข้าวหอมเปหรือผักใบเลื่อยแล้วก็ผักหนอกสารพัดตะไคร่หอม จ้ะมาอยู่นี่แล้วก็ก๊กอกน้ำอีกนึงอยู่นี่จ้ะนี่ถังน้ำถังน้ำแล้วก็ก๊อกน้ำู่นี่จ้ะเห็นไ่มจ้ะนี่อยู่นี่โอเคค่ะร okay, าเดนโอเคไปเด่นยูช่วยกันฟิตจะไปเอ่อไฮเนอะ ออเอาจักรยานจอดทั้งหลังคาวาสันวาจะ่ะเอาโอเคมามารุ้นกันว่าพ่อใหญ่สิเฮ็ดได้บ่โ okay, อเคไอจัสบอสยูย <laughs> บีแค่ฟอร์ยูว่ามีแฮวค์อะไรแล้วถามว่าให้เชนซอยบอเออให้ซอยให้ซอยอยู่เออให้ซอยอยู่ยื่นไก่วาสันวาบีแค่ฟอร์ย่า เดียเนาะจ้ามึง่าสไม่้องารจะจเานัอบนจกรยนนีปโอเคจ้าที่เจรงเราซื้อให้ตาด้จ้าแต่ว่าตาว่าขับจ้าประมาณขาเข้าเพิ่นบอดีแล้วเพิ่นเลยขับบ่าได้ก็เลยบอยากให้เพื่อนขับ วันนี้แปลว่าสิขายแต่ว่าบ้านหนล่างบ้านหน้าซวยก็เลยบ้านขายได้จ้าบางกระดาษยังหอยเด้อจ้ะเด้อแต่ว่านั่นกเกิดธรรมดาเนอกข่าซื้อมาโดนเราหล่าที่ใเข่าวมาจอดเขาขอมาจอดมันก็เลยแปลว่าอกสภาพก็นิดนึงแต่ก็บ๊อบราคาเอีหยังกัสภาพก็ยังดีๆอยู่จ้าโอเคค่ะเสร็จสิ้นแมงงอนแต่ lights f l a k h I go come this way and see better โอเค พ่อใหญ่จอยโอเคค่ะมวกเราจะนี่บริกีดขวงทางยาระจอดแล้วแค่นี้และค่ะเสร็จสิ้นเดี๋ยวใหญ่ทไมบ้านนี่มอื่นก็เป็นมือไปตรวจโควิดจ้ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะวิดีโออัปเดตอีกครั้งนะคะโอเคจ้าไช่ You know the battery that makes things go. Uh, you not know, like you have a battery on your phone. Yeah. You have a battery on a car. All right. Okay. Just connect your battery. Yeah. Tell them. girls gales and coconut. <laughs> Bye.